อันนี้ผมแบบผมกรี๊ดจัดเลยฮะ ฟังแล้วแบบกีตาร์นี่คือแบบเสียงนี่แบบเข้าไปฝังในหัวเลยฮะ เห็นชื่อสมาชิกก็ซื้อแล้วอะทอมยอร์กแล้วก็จอห์นนี่กรีนวูดจาก Radiohead มันไม่มีเหตุผลที่จะไม่ฟังอัลบั้มนี้แล้วก็จะไม่ชอบอัลบั้มนี้เลย โอ้ นี่คือเพลงอะไรเนี่ย นี่คือเพลงแนวอะไรทำไมมันดูแบบวุ่นวายจังเลย แต่แบบโอ้โหแบบอะไรวะเนี่ยเลยอะไปฟังเถอะแบบใช้คำว่าแสงออกหูได้เลยอะเพลงอินดี้เดี๋ยวนี้มันถอยหลังลงไปหน่อยเนาะแบบ scene มันเงียบๆเนาะอัลบั้ม of the Years จาก list ของ Rough Trade ที่ผมคัดออกมา สวัสดีครับ แต่งตัวเต็มๆหน่อย ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวละ ตอนนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ 6 องศา ไม่รวมลมไม่รวมฝน ถ้าแบบเอา feel like ก็น่าจะมีแบบ 4 องศาอะไรเงี้ยครับ หนาวมาก วันนี้จะมาเล่าเรื่อง list เพลงซะหน่อย คือที่อังกฤษเนี่ยครับ มันจะมีร้านขายแผ่นเสียง CD บวกกับเป็นแบบ live house ที่จัดอีเวนต์เล็กๆ อย่างแบบ Meet and Greet หรือว่า Interview ศิลปินอะไรเงี้ย คล้ายๆกับเป็น one stop service ของฝั่งดนตรีเนาะ มันเรียกว่าร้านว่า Rough Tape คือถ้าย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมไปงานเปิดอัลบั้มของ Bernard Butler ก็จะพอเห็นภาพ คือมันคือร้านนั่นแหละ โดยร้านเนี่ยครับ มันมีสาขาที่บริสตอล นอตติงแฮมแล้วก็ลอนดอน ที่ลอนดอนเนี่ยจะมีที่โซโห แล้วก็ฝั่ง East ฝั่ง West ซึ่งที่ผมไปมาเนี่ยครับ มันคือ East ที่อยู่แถว Brick Lane ส่วนอีกที่หนึ่งมันอยู่ที่นิวยอร์กซึ่งเราจะไม่พูดถึงมัน โดยบรรยากาศของร้านเนี่ยครับ มันมักจะมีรูปของ Record of the Month อะไรเงี้ยมาคอยอัปเดตตลอด แล้วก็เข้ามาในร้านเนี่ยครับ คือจะเห็นภาพเลยทางขวามือมันจะเป็นแบบโปสเตอร์ยักษ์เลยครับของศิลปินที่กำลัง hype อยู่ในตอนนั้นมากๆอย่างตอนผมไปก็จะเป็นแบบเป็นรูปปกอัลบั้มของแจ็คไวท์ที่แบบใหญ่มากๆ แล้วก็เมื่อวันที่ 15 November เนี่ยครับ Rough Trade เขาปล่อยคอนเทนต์ UK Album of the Year ของปี 2022 นี้ออกมา ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง list อันนี้ของเขานะ โดยที่ผมจะคัดมาเฉพาะอันที่แบบผมอินแล้วกัน เพราะมันจริงมันเยอะอะคงถ้าเล่าคงจะไม่หมด ก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงใจกันบ้างเนาะ คนแรกครับแจ็คไวท์แน่นอน มีอัลบั้ม 2 อัลบั้มคือ Fear of Their Dawn แล้วก็ Entering Heaven Alive เพิ่งมาเล่นบ้านเราไปเนาะแจ็คไวท์เห็นว่าโชว์แบบสุดเดือดเลย เสียดายผมไม่ได้ไป แล้วก็ตอนที่เขามาเล่นที่ลอนดอนมันเขามาลงที่ลอนดอนที่เดียวด้วยนะ แล้วแบบไม่ได้ดู เดี๋ยวพูดถึงอัลบั้ม Entering Heaven Alive ก่อน ปีนี้เขาปล่อย 2 อัลบั้มเลยนะแบบบ้าคลั่ง อันนี้จะมีเป็นความแบบ American folk มีความเป็น bluegrass อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากฟังงานกีตาร์โหดๆอะไรเงี้ยครับ อันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่เพลงก็แบบก็มีเพลงที่ดีๆอยู่หลายเพลง แล้วก็ mood เพลงมัน มันไปทางเดียวกันทั้งอัลบั้มครับ มันดูเป็นคอนเซปต์อัลบั้มเลย มีความแบบฟังสบายๆในแบบของเขานะ คือมันจะไม่ได้ฟังสบายแบบเพลงอะไรที่มันเป็นเพลงที่ฟังสบายจริงๆอ่ะ แต่เนี่ยคือเพลงที่ฟังสบายสำหรับการฟังแจ็คไวท์ละ คือได้ feel แบบสดๆนะครับ เดินเพลงด้วยกีตาร์โปร่งอะไรเงี้ย คือถ้าไม่นับว่าก่อนหน้านี้ที่เขาปล่อยอัลบั้มที่เป็นอะคูสติกออกมา ผมว่าอัลบั้มนี้ก็คือเป็นอัลบั้มที่เบาที่สุดละ ช่วงออกมาใหม่ๆเนี่ยก็คือผมฟังในวันที่แบบอากาศดีๆ มีแดดหน่อย ผมว่ามันได้ feel มากเลยอะแต่ก็ยังไม่ใช่อัลบั้มที่โดนขนาดนั้น ถัดมาครับ เป็นอัลบั้มที่ปล่อยออกมาก่อน Fear of Their Dawn อันนี้ผมแบบผมกรี๊ดจัดเลยฮะ คือตั้งแต่เขาปล่อยภาพออกมาแล้ว ตอนนั้นยังไม่มีเพลงเลยนะ แค่ใน Facebook เขาขึ้นโปรโมทนะแกย้อมผมสีน้ำเงิน แล้วก็ธีมเป็นสีน้ำเงินหมดเลย โปสเตอร์โทนเป็นสีน้ำเงินหมดเลยแบบเอาละ <laughs> อันนี้มาละ คือเห็นแค่ artwork ก็เดาดนตรีออกแล้วอะเพลงคือเขาเดือดเลยอะคือบันทึกเสียงนี่คือแบบสดมากๆ คือไม่ได้ยินกันบ่อยๆ แน่ๆครับ การบันทึกเสียงในรูปแบบนี้ แล้วก็กีตาร์นะแกใส่ fuzz ทุกเพลงแบบ โอ้โห บรรลุเลยอะฟังแล้วแบบกีตาร์นี่คือแบบเสียงนี่แบบเข้าไปฝังในหัวเลยฮะ เพลงอย่าง What's the Trick นี่แบบ riff เท่มากๆ
What's the trick in making my love stick?
อันนี้ส่วนตัวหน่อยคือผมชอบการ mix แล้วก็การ sound design แบบสุดโต่งในเพลง Into the Twilight มากๆ ลองไปใส่หูฟังแล้วลองฟังตามดูนะครับ การจัดการเครื่องดนตรีของเขาแบบมันแปลกหูมาก แล้วก็กล้ากล้ามาก กล้ามาก รวมถึงOsophobia อันนี้ก็เป็นการแบบดูเป็นการทดลองอะไรใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยได้ยินจากงานของแจ็คไวท์นะคือดูสดๆ คงแบบคงเพลินมากอะอัลบั้มต่อมาครับ The Smile ชื่ออัลบั้มว่า A Life for Attracting Attention อันนี้เป็นวง supergroup ฮะ โดยมีทอมยอร์กแล้วก็จอห์นนี่กรีนวูดเนาะคุ้นๆกันจาก Radiohead แล้วก็ทอมสกินเนอร์จาก Sons of Kemet มาเล่นกลอง เห็นชื่อสมาชิกก็ซื้อแล้วอะ่ะ มันดีแน่ๆครับ แต่ว่าผมว่าอัลบั้มนี้แอบเลือกคนฟังนิดนึง คือไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบอะเพลงมันหลาย ๆ เพลงก็ฟังยากเหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณเป็นแฟน Radiohead อะครับมันไม่มีเหตุผลที่จะไม่ฟังอัลบั้มนี้แล้วก็จะไม่ชอบอัลบั้มนี้เลย ทุกเพลงเต็มไปด้วย sound design แล้วก็ส่วนตัวผมชอบเพลงSin Sing
I echo doesn't hear.
แล้วก็ You Never Work in Television Again
Fear not my love, he's a fat fucking ass, young bone spit out.
ได้ feel แบบพวก My Bloody Valentine อะไรยุคนั้นนะฮะ Post Punk อะไรแบบนั้นอะมาแบบได้อะไร feel อะไรแบบนั้นมาให้พอแบบหายคิดถึง sound แบบนั้นในยุคนี้ดี หรือถ้าชอบเพลงที่แบบมีเมโลดี้เพราะๆบวกกับ sound design ก็มีเพลงอย่าง Free in the Knowledge
I talk to the Facing in the mirror.
รวมถึงPanavision ก็ได้อารมณ์แบบเหมือน Radiohead ดีอะ
I'm without my shoes up over broken glass.
ส่วนตัวอัลบั้มนี้ก็เป็นอีกอัลบั้มหนึ่งที่ห้ามพลาดครับ ต่อมาเป็นวงFontaines DC ชื่ออัลบั้มว่า Skinning Fla เป็นอัลบั้มที่ 3 เนาะจากวง Irish ก็ยังทำได้เยี่ยมเหมือนเดิม เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเสียดายมากเลยนะ ตอน Leeds Festival ผมไม่ได้ดูเขาเต็มๆโชว์ มันแบบเออ นั่นแหละอย่างที่เห็นในคลิปก็คือเวลามันไม่ลงตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวมันจะไม่ได้กินข้าวไม่ได้อะไรเอา เดี๋ยวมันจะแย่เกินไป อัลบั้มนี้ผมว่ามันฟังได้ทั้งอัลบั้มเลยนะ แบบไม่มีเพลงไหนที่กดข้ามเลยตอนฟังครั้งแรกอะ แต่ว่าที่ชอบสุดจะมีJackie Down the Line
I don't think we'd rhyme. I will wear you down in time.
เพลงอย่าง Big Shot ก็ช้าๆ ได้ feel ดี
Everybody gets a big shot lately.
แล้วก็ส่วนตัวผมยังชอบ sound กลองของเพลงRoman Holiday
Baby, come on, get stoned, get stoned, get inside it, inside it.
แล้วก็ I Love You
I love you, I love you, I told you I do.
sound กลองแบบถูกต้องกับเพลงแบบนี้จังเลยอะ่ะ เพลงที่เด่นที่สุดก็คงจะเป็นJackie Down the Line นะฮะ ถ้าอยากจะเริ่มฟังเพลงแรกของอัลบั้มนี้ก็คงต้องเปิดด้วยเพลงนี้แล้วก็มาตัดสินกันว่าจะไปต่อไหมอะเนาะ อีกเรื่องหนึ่งที่เด่นมากๆของวงนี้คือเรื่องสำเนียงร้อง เขาเป็นคนไอริชเนาะ สำเนียงไอริชมันจะมีความแบบเท่ๆ จิกโกจิกโกอะไรเงี้ยครับ คือสำหรับคนอังกฤษ หรือว่าคนที่เขาเป็น native English speaker อะเขาก็คงเฉยๆ ก็แค่อ๋อ วงนี้สำเนียงไอริชแต่สำหรับคนที่แบบไม่ใช่คนที่ใช้ภาษาอังกฤษอย่างเราเรา มันก็แบบเออ มันก็แปลกหูแล้วก็แบบเท่มากๆอะวงต่อมาครับ ชื่อวงว่า Black Midi อัลบั้มว่า Hellfire อันนี้แบบต้องพูดถึงเลยอะผมค่อนข้างเชื่อว่าแบ่งไปสองฝั่งแน่นอน คนชอบชอบเลย คนเกลียดเกลียดเลย คือไม่รู้ผมไปอยู่ไหนมานะถึงได้เพิ่งมารู้จักวงนี้ เขาปล่อยอัลบั้มแรกมาตั้งแต่ปี 2019 เพลงแบบโหดโหดมากๆ คือจัดหมวดไม่ถูกเลยว่ามันควรจะเรียกว่าแนวอะไรอะงงตั้งแต่track แรกอย่างแบบ Hellfire อะไรเงี้ย
It's open, come in, wash away the sin. No more lazy sloth, this sad pig has had enough. No nail grows yet, all toes now green.
โอ้ นี่คือเพลงอะไรเนี่ย นี่คือเพลงแนวอะไร ทำไมมันดูแบบวุ่นวายจังเลย แต่แบบ เอ๊ะ มันมีอะไรให้จับให้เกาะอะไรแบบน่าสนใจเยอะมากๆ แต่ในความวุ่นวายนั้นๆน่ะมันมีความน่าสนใจอยู่แบบ โอ้โห แบบอะไรวะเนี่ยเลยอะ Welcome to Hell
Seen it all, and worse, much worse, son. The massacres of ages, too many to recall.
Riff กับสัดส่วนเพลงออกแบบมาเท่มากๆ แล้วก็ดูการต่อ track ของเขาอะครับแบบ <laughs> หลังจาก Welcome to Hell อะก็เป็นเพลงช้าๆ อย่าง Still คือแบบอึกปรับอารมณ์ไม่ทันอะปรับอารมณ์ไม่ทันเลยอะ
Some kind of old defeat.
The Race About to Begin
The race was ran, someone lost, someone won. I came and I stayed in the same ever since. Outside, the freaks of the wilderness open in spring, the time before time.
นี่ก็เดือดมากครับ เป็นเพลงยาว 7 นาทีกว่าๆไม่ได้เห็นเพลงแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันนะ นานๆจะแบบ เจอเพลงยาวกว่า 5-6 นาทีนานๆทีจะเจอ เป็นเพลงที่แบบเดี๋ยวดึงเร็ว เดี๋ยวดึงช้า แล้วก็แบบ unison ก็คือแบบบ้าคลั่งมากอะแบบเล่นกันไปได้ยังไงอะแบบโหวงอะไรวะเนี่ยแบบมันโหดมาก มันโหดมากจริงๆครับวงเนี้ยแล้วก็ Dangerous Ellison
I scoured the poor halls, the strip bars, the casinos. No man skinny enough to vaguely resemble.
ก็แบบมีกลิ่นแจ๊สทดลองทดลองปรับอารมณ์ไม่ถูกอะปรับอารมณ์กับอัลบั้มนี้ไม่ถูกผมพูดคำนี้ไปกี่รอบแล้วไม่รู้แต่มันปรับไม่ถูกจริงๆฮะแบบโอ้เสียดายตอนที่เขามาเล่นน่ะผมไม่อยู่มั้งผมไม่ได้อยู่อังกฤษเลยอะแล้วก็ส่วนที่อื่นก็แบบ ชนงานมั่งโซเอาบ้างอะไรเงี้ยคือพอเห็นวงอย่างนี้โซเอาอะมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไอ scene อย่างนี้ที่นี่มันแข็งแรงกว่าที่คิดนะ คือคนที่นี่มันก็แบ่งเป็น2ฝั่งอะเนาะที่เป็นแบบฝั่งที่เขายังฝั่งแยกกันฝั่ง mass กับฝั่งอินดี้แล้วกัน ในขณะที่หลายๆประเทศในโลกอะครับถูกพูดถึงในแง่ของแบบ เพลงอินดี้เดี๋ยวนี้มันถอยหลังลงไปหน่อยเนาะแบบ scene มันเงียบๆเนาะ โหแต่ว่าที่อังกฤษยังแบบก็เนี่ยวงที่มันฟังยากขนาดนี้ยังโซเอาอะฮะแบบมัน มีความหวังเหมือนกันนะ <laughs> ว่าแบบ น่าจะมีอะไรดีๆหลังจากนี้ให้เราฟังได้อีกเยอะต่อมาคือวง Yeah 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 ครับอัลบั้ม Cool It Down ผมว่าใครที่ฟัง ช่องผมอะทุกคนน่าจะทุกคนอะเนาะน่าจะชอบ Yeah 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 คือเมื่อก่อนผมเล่นกลางคืนที่กรุงเทพที่ไทยอะเนาะ คือได้ cover เพลงจากวงนี้หลายเพลงมากจนกลายเป็นจนตัวผมเองอะกลายเป็น fanboy ไปเลยคือต่อให้อัลบั้มนี้มันจะไม่มีเพลงแบบเพลงสุดเดือด garage punk อย่างแบบ Date with the Night Black Talk หรือว่า Deja Vu อะไรเนี่ยแต่มันก็มีเพลงดีๆอยู่เพียบคือวงเขาก็อยู่มานานแล้วเนาะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างจะให้เขามาเป็นพังเป็น garage อะไรอย่างนั้นตลอดมันก็ คงไม่ไหวเรื่องนี้มันก็ make sense ดีเหมือนกันก็เปิดมาด้วยเพลงช้าๆอย่าง Splitting of the Edge of the World
Spinning off the edge of the world. Out in the night.
ที่มาเป็นแบบเพลงช้าก็คือเหมือนกับว่าเป็นเพลงที่แบบบอกคอนเซปต์อัลบั้มนี้เหมือนกันเป็นในอะไรเงี้ยฮะ แต่ก็ยังมีเพลงที่แบบโจ๊ะโจ๊ะให้นึกถึงอัลบั้มเก่าๆอย่าง Fleece เพลงนี้ก็ อย่างที่ผมบอกอะมันไม่ได้ทำหน้าที่การเป็นเพลง entertain หรือเพลงร็อกขนาดนั้นแต่มันก็เป็นเพลงเร็วที่ทำให้เราพอจะหาคิดถึง mood แบบนั้นอยู่บ้างนะเพลง Burning
Into the sea, out of fire, all that burning.
อันนี้ผมชอบการใช้เครื่องเป่า มาเสริมเมโลดี้ใน hook มากๆเลยฮะส่วนเพลง Wolf
I'm hunted, Like the wolf.
ได้อารมณ์แบบวงอิเล็กทรอนิกส์ร็อกเหรอ วงอิเล็กทรอนิกส์อินดี้ร็อกสักอย่างจากยุค 2000 อะไรเงี้ยตอนนั้นมันจะมีช่วงหนึ่งที่มีเพลงทรงๆเนี่ยออกมาเยอะมากเลย อันนี้ก็แบบทำให้เราได้นึกถึงช่วงเวลาเหล่านั้นอยู่เหมือนกัน ต่อไปเป็นศิลปินคู่ที่ชื่อว่าเจสซี่บัคลีย์แล้วก็เบอร์นาร์ดบัตเลอร์ชื่ออัลบั้มว่า For All Our Days That Tear the Heart โอ้ยยากจัง ยาวจัง อัลบั้มนี้น่าจะเป็นอัลบั้มที่ผมฟังบ่อยที่สุดในปีนี้เลยมั้งฮะ ใช่ หยิบมาฟังบ่อยมากแล้วผมก็จะแบบชอบเอาไปประกอบใน <laughs> story ใน IG บ่อยๆ มันละเมียดละไมสวยงามมากๆ เป็นการรวมกันระหว่างนักแสดงอย่างเจสซี่บัคลีย์แล้วก็มือกีตาร์ที่ผมพูดถึงบ่อยๆ อย่างเบอร์นาร์ดบัตเลอร์ คืออย่างเจสซี่เนี่ยครับอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ คือเขาเป็นดารานะ เขาเป็นดารา เพราะว่าคือเขาเป็นคนไอริชด้วยแหละ ก็เลยไม่ได้ mass เหมือนแบบดาราฝั่งอเมริกัน เอาจริงๆผมก็เพิ่งมารู้จักเหมือนกันนะ คือเบอร์นาร์ดบัตเลอร์อ่ะ พอเห็นชื่อผมก็แบบเข้าไปฟังแล้วก็ดูว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็เลยค่อยๆตามไปดูแบบเขาเป็นผู้หญิงที่แบบเท่อะแบบผมสั้นๆ ผมบลอนด์แบบบุคลิกน่ามองอะไรเงี้ยครับเป็นผู้หญิงที่เท่มาก ภาพรวมของอัลบั้มนี้ก็จะยืนพื้นด้วยเปียโนกับกีตาร์โปร่งหลักๆนะ แล้วก็ถูกเติมด้วยเครื่องออเคสตรากับพวก acoustic percussion เสียงกลองจะไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ คือต่อให้มีก็จะเป็นแบบมาเนิบๆแบบเป็นกลองที่ไม่โฉงฉาง ถ้านึกภาพง่ายๆ ก็จะเป็นกลองที่ถูกเอาผ้าคลุม snare เอาไว้ไม่ให้เสียงมันแบบลั่นมาก หรือว่ามีเสียงหัวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เป็นแบบนั้น เพลง Footnotes on the Map
Tongue is a river heading out to the shore.
เปิดมาผมตกใจเลยว่าแบบดาราร้องเพลงได้ขนาดนี้เลยเหรอ การ arrange ก็แบบโหดีมากๆ ได้อารมณ์แบบ ไม่รู้จะว่ายังไงมันทั้งโรแมนติก ทั้งเศร้า ทั้งมันเนิบๆ มันไปเพราะๆของมันเรื่อยๆเลยอะครับ คือแบบโหอยากให้ฟังจริงๆอะแต่ว่าก็มีเพลงที่มีเสียงกีตาร์ไฟฟ้าให้ฟังกันอย่างแบบ We Have Run the Distance
My heart cannot explain why we are broken.
เพลงอย่าง The Eagle and the Dove
Eagle and the
สวยงาม สวยงาม สวยงามมากๆ ละเมียดละไมมากๆเลยครับ เป็นอัลบั้มที่ฟังทั้งเพลงแล้วรู้สึกแบบรู้สึกอยากอยู่คนเดียว อยากมันบอกอารมณ์ไม่ถูกครับ แต่ว่าผมไม่ได้รู้สึกอย่างนี้มานานมากเลยเหมือนกัน กับอัลบั้มอะไรสักอัลบั้มหนึ่งอ่ะเขามีไลฟ์ที่ไปออกกับรายการ Letter with Jools Holland ก็ออกมาดีมากๆ คือไปฟังเถอะแบบใช้คำว่าแสงออกหูได้เลยอะคือตอนแรกผมฟังแล้วอันนี้เพราะว่าเห็นเป็นเบอร์นาร์ดนะ แต่ฟังแล้วก็แบบสำหรับผมนี่คือหนึ่งในอัลบั้มที่ดีที่สุดของปีนี้เลย วงต่อมาชื่อ Nova Twins ครับผม ชื่ออัลบั้มว่า Supernova คือเป็นวงที่มีมาสักพักแล้วนะฮะ แต่ว่าผมมาเพิ่งมารู้จักจากการไปใช้แอปShazam ในคลับที่เป็นแบบคลับอินดี้เปิดเพลงอินดี้อะไรเงี้ยฮะ คือจะบอกว่าไงมันเป็นวงกึ่งกึ่ง modern rock ที่มีทั้งกลิ่นแบบ punk metal alternative อิเล็กทรอนิกผสมกันไปหมดเลย แต่แบบมันลงตัวมาก อาจจะฟังยากสำหรับบางคนนะ แต่ว่าบาง feel อะฟังอัลบั้มแบบนี้บ้างมันก็แบบได้อารมณ์แบบเลือดสูบฉีดดีอะคือเพลงแรกที่ผมได้ฟังตอนนั้นที่ผมแบบต้องกด search เลยว่ามันคือใครอะคือเพลงCleopatra
I'm a samurai, samurai, samurai dancer, warrior, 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 fighter.
เพลงแบบโยกมากๆเลยแล้วก็เพลงอื่นๆในอัลบั้มก็คือคุมโทนแบบเนี้ยหมดเลย มีการใช้ synth เล่นเป็น riff เหมือนแบบเหมือนกีตาร์เมทัลเล่น riff อะไรอย่างเงี้ยฮะแทบจะทุกเพลงเลยเป็นแบบนี้หมดเลย แล้วก็มีจังหวะที่แบบเล่นเดือดๆเลย จังหวะดึงกลับมาโยกจังหวะอะไรเงี้ยเป็นอย่างนี้ทั้งอัลบั้มเลยครับคือแบบ โอ้โห ถ้าใครเป็นคนชอบแบบเพลงที่มันออกอาการแบบเนี้ยน่าจะชอบอัลบั้มนี้ได้ไม่ยากเลย เพลงอย่าง Puzzles
I like the big boys, dirty boys, don't want no scrub. Unemployed, shy boys, the vibe boys, think out the box, play with toys.
ก็ให้ feel แบบน่าเต้นนะครับ mood อัลบั้มมันแบบได้ feel อยู่ในคลับ underground อยู่ในหนังที่แบบมี mood แบบunderground อะไรแบบเนี้ยมาก ๆ เลย นึกถึงหนังที่มันสู้กันดิบๆ คือตอนแรกผมเปิดฟังอัลบั้มนี้แบบไม่คิดอะไรเลยนะ กลายเป็นอัลบั้มที่แบบเหนือความคาดหมายผมไปไกลมากๆ แล้วก็มาพูดถึงศิลปินหน้าใหม่กันบ้างครับ วงแรกเลยคือ Wet Leg ชื่ออัลบั้มว่า Wet Leg เป็นวงที่คนพูดถึงแล้วก็ hype มาก ๆ เลยฮะ คือผมไม่รู้เขาเปิดตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ คือมันปีนี้แน่ ๆ แหละ แต่ว่ารู้อีกทีนึงก็คือแบบเห็นเต็มไปหมดแล้วอะคือมีโชว์เยอะมากๆ แล้วก็บัตรก็โซเอาทุกที่ทุกที่จริงๆฮะ ผมถามเพื่อนหลาย ๆ คนที่แบบเขาแบบฟังเพลงอินดี้หน่อยที่อยู่ที่นี่เนาะว่าเขาแบบตอนนี้ฟังอะไรกัน หลาย ๆ คนจะตอบว่า Wet Leg ยิ่งผู้หญิงยิ่งใช่เลยฮะ Wet Leg แทบจะ100%คือเพลงเขามีความแบบ simple อะเพลงมันเล่นง่าย ฟังง่าย เนื้อเพลงก็มีความแบบ girly sassy อะไรอย่างนี้อยู่อะพูดถึงเรื่องผู้ชาย พูดถึงเรื่องชีวิตวัยรุ่น สาวๆ ติดเรทบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซ่าดีเป็นวงแบบผู้หญิงที่นำเสนอความซ่าในแบบผู้หญิงได้ดี เพลงWet Dream เนี่ย
Count me in. 3, 2, 1. Let's begin.
ตอนแรกผมนึกถึงวงหญิงล้วนที่ผมเคยชอบมากๆ เมื่อนานมาละ อย่างวงPlastic Scene ชื่อเพลงว่าบาร์เซโลนา
Say whatever you want, but the beat goes on. It's better for us to stay.
มันมีความแบบเกี่ยวเนื่องกันอยู่ คือตัวเพลงมันไม่ได้ลึกล้ำหรืออะไร คือถ้ามันจะเหมือนกันบ้างมันก็ไม่แปลก แต่ว่าเออ นั่นแหละมัน remind ต่อไปเป็นเพลงChaise Longue
I went to school and I got the big D.
I got the big D.
คือเนื้อเพลงที่แบบติดเรทมากๆ ติดเรทเลย คือมันก็เลยเป็นเพลงที่ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของสาวๆ ได้ไม่ยากเลยฮะ คือวงนี้น่าจะเป็นวงที่เปิดตัวได้สวยงามที่สุดของปีนี้เลยนะ ยอดสตรีมมิ่งคือสูงมากๆ ผมว่าใน YouTube น่าจะมี 10 ล้านวิวอะสำหรับการมี 10 ล้านวิวของประเทศเนี้ยยากมากนะ ยากมากๆ คือคนที่นี่เขาไม่ค่อยใช้ YouTube กันนะแถมได้ออกทัวร์กับ Foals ไม่พอ Harry Styles ยังเอาเพลง Wet Dream มา cover อีกครับแล้วก็ส่วนตัวผมว่าเพลงอย่าง Wet Dream อะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะกับ Harry มากๆด้วยนะ คือตั้งแต่ Harry ปล่อยเพลง As It Was มาผมว่ามันมี mood อะไรประมาณนี้อยู่เหมือนกันนะ เออ มันดูเข้าปากเข้าบุคลิกเขาดีอะแล้วก็เนี่ย เดี๋ยว Wet Leg เนี่ยจะออกทัวร์กับแฮร์รี่ด้วยแบบคิดดูดิ เพิ่งมาปีนี้ครับ แล้วแบบดูเลยได้เกาะเบอร์ยักษ์2เบอร์โหด ต่อมาชื่อ Yard Act ครับผม ชื่ออัลบั้มว่า The Overload อันนี้ก็เป็นวงใหม่เหมือนกัน น่าสนใจมากๆครับ เพลงอย่าง The Overload ที่เป็นชื่อเดียวกับชื่ออัลบั้มอะเนาะ
I'm shaking up my eight ball 'cause I'm trying to see what tomorrow's world's got in store for me.
ได้ feel แบบอินดี้ยุค 2000 มากๆ ลายเบสแบบโจ๊ะโจ๊ะผสมกับกลองสดอะไรเงี้ยแบบได้ feel เพลงแบบเพลงสุดฮิตเลยคือที่นี่ไปไหนก็ได้ยินนะครับ อย่างแบบFit But You Know It จากวง The Street
See, I reckon you're about an 8 or a 9. Maybe even 9.5 in 4 beers' time.
ผมเดาเอานะว่าพอมันทำเพลงที่มันทำให้คนแบบ remind ถึงเพลงที่เขาได้ยินกันตลอดอ่ะมันก็เลยทำให้เพลงมันติดหูได้ไม่ยากละมั้ง รวมถึงเพลงอย่างPayday
Take the money, take the money, take the money and run. Take the money, take the money, take the money and run.
ก็ซ่ามากฮะ Land of the Behind
Kill switch indifference to a liquid narrative. Obviously, I tried writing you out.
Groove Groove ได้อารมณ์เหมือนพวก Gorillaz อะไรช่วงแรกๆดีเหมือนกัน อัลบั้มนี้ผมชื่นชมในความกล้าในการทำ mastering นะฮะ คือเขาทำเบากว่าปกติอะยิ่งถ้าเทียบกับอัลบั้มจากฝั่งอเมริกาหรือแม้กระทั่งประเทศไทยเองอะครับเขาทำ master มาออกมาเบากว่า จะเรียกว่ามาตรฐานได้ไหมเรียกว่าค่านิยมแล้วกัน เบากว่าค่านิยมที่เขาทำกันในยุคนี้ไปอย่างรู้สึกได้เลยครับ ผมชอบนะ บางทีผมว่าการทำ mastering ที่มันดังเกินไปมันเหมือนมันดันทุกอย่างชนเพดานนะครับ แล้วทำให้dynamic เพลงมันหายไปเหมือนกันอะไม่มากก็น้อย เอาตัวอย่างง่ายๆเลยฮะอย่างวง Queen ก็ได้ ถ้าเราเปิดเทียบกับอัลบั้มเพลงในยุคหลังๆมาเนี่ยครับ Queen ต้องเร่ง volume สู้อะแบบคือเขาปล่อยให้เพลงของเขามี dynamic มีเบามีดังตลอดทั้งเพลงอะครับเออผมว่ามันก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งมันพูดยากเหมือนกันนะว่าอะไรดีกว่ากัน แต่ว่าเออแบบนั้นมันก็ดี มันก็รู้สึกแตกต่างดีในยุคนี้อะไรเงี้ยครับ วงต่อมาคือ Horsegirl ครับผม ชื่ออัลบั้มว่า Versions of Modern Performance เป็นวงหญิงล้วนอีกวงหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยฮะ ยิ่งถ้าคุณเป็นแฟนวงอย่าง Sonic Youth หรือว่า Slowdive เออมันได้อารมณ์นั้นมากเลยอะชัดๆเลยก็เพลงอย่าง Anti Glory
Slipping away, I call it up and
track แรกของอัลบั้มเลยฮะอารมณ์นั้นเลยจริงๆอะครับแบบเสียงกีตาร์ฟุ้งๆ เสียง room reverb อะไรเยอะๆทำให้นึกถึงวงเนี่ย พวก post-punk อย่างที่ผมว่าไปอะเนาะคล้ายๆจากวงยุคนั้นอะที่ไม่ค่อยได้ยินกันในช่วงนี้แล้ว คือก็ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งว่าความนิยมของเพลงแบบนั้นมันหายไปในยุคนี้อะครับ มันไม่ค่อย mass แล้วแถมคนที่เขา เคยชอบเพลงจากยุคนั้นน่ะตอนนี้เขาก็ ไม่ใช่กลุ่มลูกค้าหลักของตลาดเพลงของยุคนี้แล้ว มันก็ไม่แปลกที่เพลงแนวนี้มันจะถูกลดความนิยมลงไป แต่นานๆทีออกมาก็ทำให้คนว้าวเหมือนกัน แล้วก็ทำได้ดีพอที่จะทำให้คนว้าวด้วย มันยิ่งแบบ ก็เลยไม่แปลกใจที่อัลบั้มนี้มันจะเข้ามาอยู่ใน list นี้ได้นะฮะ แล้วก็เพลงอย่าง Billy นี่ผมก็ชอบมากๆ
Billy walks across the pond at 8:30, he says. He walks into the yard and tells them.
มันมีการค่อยๆเร่ง tempo ในช่วงท้ายๆ บวกกับเสียง noise อะไรเงี้ยแบบ ห้าวจังมาพูดถึงศิลปินเดี่ยวกันบ้างฮะ คนนี้ชื่อ Mitski อัลบั้มชื่อRoyal Hell ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยครับ เพลงเขามันจะมีความเป็น beat maker หน่อยๆ คือมีเพลงเด่นๆ อย่าง Working on the Night
I start the day high and it ends so low.
แต่ที่ผมชอบมากกว่านั้นน่ะคือเพลงStay Soft
Stay soft, get beaten, only natural to heart.
แต่พอเข้าช่วงครึ่งหลังของอัลบั้มอะครับ ไม่รู้ดิผมว่า mood เพลงมันเปลี่ยนไปอะมันมีความหน้า A หน้า B อยู่อะครึ่งหลังมันมีความแบบมีความ 80 มาก เด่นๆเลยคือการใช้พวก analog synth drum machine ที่ได้ feel แบบยุคนั้นเลยอะครับ ไม่รู้นะผมอาจจะคิดเองเออเองก็ได้ เด่นๆเลยก็คือ Love No More
I need you to love me more, love me more, love me more.
กับ The Only Heartbreaker
So I'll be the only heartbreaker.
การ mix ร้องเนี่ยครับเด่นเด่นมากคือมันชัดมากว่ามัน reference มาจากเพลง Indie Pop เหรอ จากยุค 80 ไม่รู้จะเรียกมันว่ายังไงเหมือนกัน ลองเทียบดูนะครับ ระหว่าง The Only Heartbreaker แล้วก็ Running Up on the Hill ของ Kate Bush ที่ประกอบซีรีส์เรื่อง Stranger Things ซีซั่นล่าสุดน่าจะพอเห็นตัวอย่างนะ
Be running up that road, be running up that hill, be running up that building.
ก็ประมาณนี้ครับอัลบั้ม of the Year จาก list ของ Rough Trade ที่ผมคัดออกมาที่ผมชอบส่วนตัว หลายๆวงผมก็รู้จักมาก่อน รู้จักจากการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ คือบรรยากาศของที่นี่ครับ เราสามารถได้ยินเพลงใหม่ๆ แปลกๆ ได้ตลอดเวลาทั้งจากคาเฟ่ทั้งจากห้างหรือแม้แต่ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาเข้าไปในคลับ หรือแม้แต่ผับเราจะได้ยินอะไรใหม่ๆ ตลอดเวลาทำให้มันค่อนข้างเปิดโลกในการฟังเพลงผมพอสมควร คือปกติผมก็ไม่ใช่คนที่ตามฟังเพลงใหม่อะไรขนาดนั้นน่ะ แต่พอมาอยู่นี่มันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันเข้าหูมาเองหมดแล้ว ด้วยความที่เราก็เป็นคนเนิร์ดเรื่องนี้ครับพอเราได้ยินอะไรที่มันโดนหูอ่ะมันอดไม่ได้ที่จะ search อะเนาะ แล้วก็หลายๆวงผมก็เพิ่งมารู้จัก จาก list นี้แหละ แล้วก็มานั่งฟังดูเขาแบบอ๋อ มีอย่างนี้ด้วยแบบดีจังแบบ Yard Act อย่างเงี้ยเออผมเพิ่งมาเห็นจากใน list นี้แหละ แล้วก็ไปตามฟังดูก็แบบเออเว้ยมันมีอะไรอย่างนี้ออกมาเหมือนกันเนาะ Rough Trade เป็นร้านที่ใหญ่มากนะเป็นร้านที่ได้รับ ความนิยมแล้วก็เหมือนเป็นศูนย์รวมของคนที่มีรสนิยมแบบนี้อยู่นะ พอมันมีอะไรแบบนี้ออกมามันก็แบบดูปลุกกระแสดีอะผมชอบมากเลยคือมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันมีทั้ง NME เนาะแล้วก็ Radio X ก็มีเยอะมากมีเยอะมากที่เขาก็จะแบบทำอะไรอย่างเงี้ย อย่างอันเนี้ยเขาก็จะแบบวาง position ตัวเองชัดเลยว่าเขาจะเป็นอินดี้ มั้ง เพราะว่า ผมไม่เห็น Arctic Monkey ใน list นี้ <laughs> ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร เออแต่มันไม่มี จะบอกว่าเขาเป็นอินดี้แต่ก็ดันมีJack White อย่างเงี้ยผมก็เลยไม่รู้เหมือนกัน เออนั่นแหละ ประมาณนี้ครับ หวังว่าจะชอบหลาย ๆ เพลงหลาย ๆ วงที่ผมคัดมาให้ฟังกัน จริง ๆ แล้วมันมีอีก 4-5 วงที่ผมไม่ได้พูดถึงเพราะว่าบางวงผมเข้าไปฟังแล้วก็ไม่โดนอ่ะ พอมันไม่โดนมันก็ไม่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังอะไรเงี้ย ก็จะลองไปตามดูแล้วกัน Rough Trade เจ๋งมาก ๆ แล้วก็เขามีคอนเทนต์อะไรให้อ่านอยู่ตลอด แบบเรื่องข่าวคราววงการดนตรี วงนี้ออกใหม่ วงนั้นทะเลาะกันวงนั้นอะไรอย่างเงี้ยมีให้อ่านตลอดสนุกดีฮะ ก็วันนี้ประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรมาเล่าให้ฟังหรือว่าพาไปดูอะไร เดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งสวัสดีครับผม